มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เกาหลีใต้แต่งชุดลิงขนมะพร้าว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์นะคะ หลังจากที่ทาง Facebook ข่าวสารต่างประเทศได้มีการลงเรื่องราว จากประเทศเกาหลีโดยระบุว่าเกาหลีใต้กรุงโซล บ่ายวันที่ ห้า มีนาคม ณ สถานทูตไทยในเขตยงซานกรุงโซล นักเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิสัตว์แล้วก็แต่งตัวเป็นลิงขนมะพร้าว เอามาเททิ้งประท้วงการบังคับให้ลิงปีนต้นมะพร้าว เพื่อเก็บผลิตภัณฑ์ของกะทิของไทยและส่งมาขายในเกาหลีใต้ จากการสำรวจร้านค้าชั้นนำในเกาหลียังคงขายกะทิไทยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสารต่างประเทศและขอขอบคุณสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ